ที่สิบสาม ทำเสร็จยัง ใครเสร็จแล้ว homework หน้าต่อไปเร็ว homework หน้าต่อไป homework หน้าต่อไป น้องครับ หน้าวงเล็บใดเป็นเครื่องหมายลบ ตัดวงเล็บออกแล้วเครื่องหมายในวงเล็บกลับเป็นโดนข้ามกลายเป็นสองรูทห้า บวกสามรูทเจ็ด ลบสองรูทเจ็ด ลบสามรูทห้า พี่จำเป็นต้องให้โจทย์เยอะๆนะครับมีเพื่อนหลายคนทำล่วงหน้า ล่วงหน้าไปเยอะแล้วนะครับนะ เพื่อจะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สูงสุดจึงต้องให้โจทย์เยอะนิดนึง สองลบสามเนี่ยติดลบหนึ่ง ติดลบหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ติดลบหนึ่งรูทห้า บวกสามลบสองได้หนึ่ง หนึ่งรูทเจ็ด เขียนเป็นรูทเจ็ดไม่ต้องมีหนึ่งก็ได้ ไม่เขียนคือสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเรามาดูต่อ ตรงนี้ ตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่นะครับ เจ็ด บวกรูทสามสอง ลบสี่บวกรูทแปด เท่ากับ เจ็ดบวก รูทสามสองนี้เจอหลายรอบนะเท่าไหร่สี่รูทสองดีมากครับ สี่รูทสอง ลบสี่บวกรูทแปดรูทแปดคืออะไรครับตีน้อย สองรูทสอง ปึ๊บ ปึ๊บ กลายเป็นหน้าวงเล็บใดมีเครื่องหมายลบตัดวงเล็บออกแล้วเครื่องหมายเป็นโดนข้ามเป็นลบสี่เป็นลบสองรูทสอง คำตอบข้อนี้คือเจ็ดลบสี่ได้สามสี่รูทสองลบสองรูทสองเหลือสองรูทสอง เห็นครับเห็น ได้ยินด้วย ได้สามบวกสองรูทสองเก่งมากครับเห็นครับอ่าตัวอย่างที่สิบห้าเร็ว รูท A คูณรูท B เท่ากับรูทของ A คูณ B รูทสอง คูณรูทสิบ เท่ากับรูทของสองคูณสิบ สองคูณสิบได้ยี่สิบ กลายเป็นกรณฑ์ที่สองของ ยี่สิบ น้องๆครับแต่เนื่องจากยี่สิบเนี่ย เราสามารถ ทำเป็นรูปอย่างง่ายได้ นะครับเป็นสองรูทห้า ได้สองรูทห้านะไปทำเองแล้วนะรูปอย่างง่าย ต่อไปตัวอย่างที่สิบหกถ้าเจอเครื่องหมายกรณฑ์ที่สองคูณกับรูปอย่างง่ายตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเอาตัวเลขภายใต้เครื่องหมายกรณฑ์ที่สองมาคูณกันก่อน แล้วค่อยตามด้วยจำนวนนับนั้นนะ โอเค อ่าตัวอย่างที่สิบหกครับจงหาผลคูณ นะ กรณฑ์ที่สองนะครับ ของสิบสอง คูณด้วยสองกรณฑ์ที่สองของสามน้องๆครับกรณฑ์ที่สอง กรณฑ์ที่สองนะกรณฑ์ที่สอง นี่น้องไอเนี้ยสองรูทสามมันมันคือสองคูณรูทสาม น้องครับตรงนี้ก็คูณตรงนี้ก็คูณการคูณมีสมบัติการเปลี่ยนปุ่มและการสลับที่พี่ขอ สลับที่นะครับเอารูทสิบสองกับรูทสามมาคูณกันก่อน กลายเป็นรูทของสิบสองคูณสาม แล้วคูณด้วยตัวเลขจำนวนนับก็คือสอง แต่เนื่องจาก สิบสองคูณสามมันได้สามสิบหกจึงเป็นกรณฑ์ที่สองของสายหกแล้วคูณด้วยสอง กรณฑ์ที่สองของสามหกก็คืออะไรนั่นเองหก หกคูณสองได้อะไรน้อง หกคูณสองได้สิบสองคำตอบข้อนี้คือสิบสองจบ ตัวอย่างที่สิบเจ็ดครับ รูทสาม คูณกับรูทสามบวกรูทสาม ทำความเข้าใจ น้องจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้น้องเอารูทสามบวกรูทสามได้สองรูทสามมันง่ายกว่านะแต่ว่าพี่ขอทำให้มันยาก แจกแจงเข้าไป น้องไม่ยากหรอก แต่มันก็ยากกว่าการบวก รูทสาม เห็นไหม บวกรูทสามคูณรูทสามมันเหมือนกันน้องคำตอบที่ได้เท่ากัน คำตอบข้อนี้คือรูทสามคูณรูทสามได้สาม รูทสามคูณรูทสามได้สามคำตอบข้อนี้คือหก ทำความเข้าใจ ต่อไปตัวอย่างที่สิบแปด เหมือนเดิมน้องพี่จะแจกแจงเข้าไปก่อน ตัวอย่างที่สิบแปด ตัวอย่างที่สิบแปดปึ๊บปึ๊บ รูทสอง คูณรูทสองบวกรูทสิบสอง น้องๆครับ สมบัติการแจกแจงพร้อมครับนี่ไง นี่ไง ก็จะกลายเป็นรูทสองคูณรูทสอง แล้วบวกกับรูทสองคูณรูทสิบสอง ทำความเข้าใจเนาะ นี่ นี่ รูทสองคูณรูทสองได้สอง รูทสองคูณรูทสิบสองได้รูทอะไรรูทยี่สิบสี่ ทันไหม อ่าลบด้านซ้ายดีกว่า เอาไม่ต้องลบอ่าลบลบลบเปลี่ยนใจ ได้อันนี้รูทยี่สิบสี่เนี่ยได้สองรูทหกนะสองบวกสองรูทหกเอาจบแล้ว จบครับจบ สองบวกสองรูทหก โอเคไหม ต่อไปตัวอย่างที่สิบเก้าแจกแจงเหมือนเดิม ตัวอย่างที่สิบเก้า แจกแจงเข้าไปนะครับ โอเค แจกแจงเข้าไป เหมือนเดิมเลยน้องไม่มีอะไรเลย รูทสามคูณรูทสิบห้า ลบรูทสามคูณ รูทเจ็ดสิบห้า ทำความเข้าใจน้อง รูทสามคูณรูทสิบห้ากลายเป็นรูทสี่ห้านะ ลบรูทสามคูณรูทเจ็ดสิบห้ากลายเป็นรูทสองร้อยยี่สิบห้า น้องๆครับ รูทสี่ห้าทำเป็นรูปอย่างง่ายได้สามรูทห้า รูทสองร้อยยี่สิบห้าถอดรูทออกมาแล้วกลายเป็น จำนวนเต็มบวกก็คือสิบห้าจบ ตอนนี้เลย ต่อไปตัวอย่างที่ยี่สิบ